มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดข้าวต้มลาว เฮ็ดแบบง่ายๆครับ เฮ็ดแบบใดไปเบิ่งกันเลยครับ วัตถุดิบมีพริกแห้งทอดล่ะครับ ข้าวโพดอ่อนครับ หอมแดงครับ กระเทียมตำครับ ใบแมงลักครับ แล้วก็หมูสามชั้น ข้าวสวยครับ ตอนต่อไปเฮาก็มาเจียวกระเทียมเลยครับ ใส่กระเทียมไปเลยครับ เฮาก็เจียวกระเทียมให้มันเหลืองครับ กระเทียมเฮาก็สุกเหลืองแล้วครับ เฮาก็ปิดแก๊สเลยครับ ครับ เจียวประมาณส่ำนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปเฮาก็มาต้มหมูสามชั้นเลยครับ พอน้ำมันเดือดแล้ว ตักหมูใส่เลยครับ พอมัน เดี๋ยวมันมีฟอง เฮาก็ตักฟองมันออกครับ ทยอยตักฟองออกครับ หอมเลยครับ ทุบแนวนี้ครับ ทุบแนวนี้ครับ เฮาก็ทยอยตักฟองออกด้วยครับ พอหมูสุกแล้วครับ เฮาก็ใส่รสดีลงไปเลยครับ น้ำปลาครับ ซีอิ๊วขาวครับ บ่ต้องคนมันเลยครับ พอปรุงแล้วแล้ว เฮาก็ตักข้าวลงไปเลยครับ คนๆ จักหน่อยครับ พอนะ ข้าวมันแตกแล้วครับ เฮาก็เอาหอมที่เฮาทุบแล้วครับ ใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยข้าวโพดอ่อนครับ มันสุกแล้วครับ เฮาก็ปิดแก๊สเลยครับ ใส่ใบแมงลักครับ ตอนสุดท้ายครับ กระเทียมมาเจียวแล้วครับ ใส่ลงไปเลยครับ พริกทอดครับ เป็นที่เรียบร้อยครับ นี่คือข้าวต้มลาวเฮ็ดแบบง่ายๆครับ บ่ต้องยุ่งยากหลายขั้นตอนครับ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับ
ถ้ามักคลิปนี้แล้วกดไลค์กดซับสไครบ์ให้ผมแหน่เด้อ